สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 71 นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอใส่แว่นตาหน่อยนะครับเพราะว่าแสงอ่ะ มันจ้ามาก เวลาผมอ่านประวัติของทุกคนเนี่ย แล้วไปมองที่กล้องเนี่ย แสงมันจะเข้าตานะครับแสบตาเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับผม คือน้องก็ได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเองเข้ามาในไลน์ของผมเนี่ยหลายวันแล้ว แล้วผมเองก็ได้โทรคุยนะครับ หมดเยอะจริงๆนะครับ ผมเองก็แทบจะไม่เชื่อเลยนะครับ แต่เมื่อได้เห็น หลักฐานที่น้องส่งให้ผมดูเนี่ย แทบเป็นลมเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับห้ามพลาดคลิปนี้นะทุกคน ใครที่เป็นสายสล็อต ต้องควรดูเป็นอย่างยิ่ง เริ่มเลยนะครับ ประสบการณ์เสียพนันของน้องสวย ผมตั้งชื่อให้นะครับนามสมมุติ สวัสดีค่ะพี่อ๊อฟหนูติดตามพี่จากช่อง YouTube ค่ะหนูชื่อสวยอายุ 42 ปี อาชีพทำธุรกิจส่วนตัวมีแฟนและมีลูก2คนก่อนอื่นหนูต้องขอบอกพี่อ๊อฟก่อนนะคะ คือครอบครัวของหนูค่อนข้างที่จะพอมีพอกินค่ะ ไม่ได้ยากลำบากมากค่ะสำหรับครอบครัวของหนูเองหนูจะเป็นคนคอยจัดการเรื่องเงินเองทั้งหมด คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะตกเป็นหน้าที่ของหนู หนูมีรายได้อยู่หลายทางค่ะเช่นปล่อยเงินกู้ ในวงเงินประมาณ3ล้านบาท เยอะไหมครับเงิน3ล้าน คือเป็นเจ้ามือหวยด้วยนะครับคือรับหวยเอง มีสวนให้เขาเช่าและมีสวนทุเรียนบางส่วนมีสวนยางพารา ในแต่ละเดือนก็พออยู่ได้ค่ะ เนื่องจากหนูเป็นคนชอบคลุกคลีอยู่กับเรื่องหวย ชอบเล่นหวยในเว็บเพราะว่ามันจ่ายแพงค่ะบาทละ90ถึง95ซึ่งหนูก็เคยถูกค่ะแต่ก็อย่างว่าค่ะในเว็บแทงหวยมันไม่ได้มีแค่หวยอย่างเดียว มีทั้งสล็อตยิงปลาบาคาร่ามวยเยอะแยะไปหมด วันหนึ่งหนูได้ไปเห็นโฆษณาในเฟซ ในวันนั้นเป็นเกมสล็อต เขาเติมเงินแค่ 3,000 บาทก็คือรีวิวนะครับ แต่ได้ถอนถึง 15,000 บาทมันแจกแตกดีมาก ก็มีความคิดที่อยากจะลองดูอยากรู้ว่ามันจะแจกจริงหรือเปล่า แล้วหนูก็ได้ทำการสมัคร โดยเติมเงินเข้าไปครั้งแรก500 บาท ปั่นได้กำไรมา 1,000 บาท ตอนนั้นเล่นเบสละ5 บาท แล้วก็ถอนได้จริงตอนนั้นก็รู้สึกดีใจอยู่เหมือนกัน โดยมีความคิดว่า นั่งปั่นอยู่กับที่ ก็ได้เงิน500 บาท หลังจากนั้นมาก็เติมเล่นทุกวัน แทงหวยทิ้งไว้วงเล็บนะครับหวยฮานอยหวยลาว คั่นเวลาด้วยการปั่นสล็อต เริ่มทำการศึกษาจากเฟซเยอะขึ้นเริ่มดูในช่อง YouTube บางทีก็แอดไลน์ไปขอคำแนะนำกับเขาว่าจะต้องเล่นยังไง เล่นเวลาไหน ในช่วงแรกเล่นได้กำไรดีมาก ได้กำไรวันละ 1,000 ถึง 2,000 บาท คือเล่นเบสละ10 บาทค่ะ มันก็มีเสียค่ะแต่ด้วยหนูมีทุนในการปั่น จึงสามารถ ตามกลับมาได้ จนในเดือนมีนาคมปี 2565 หนูมีกำไรจากการเล่นสล็อตประมาณ 400,000 กว่าบาท โดยเริ่มเล่นในปี 2564 คือเป็นเวลา1 ปีพอดี หนูเงินเฟ้อมาก ใช้เงินอย่างกับกระดาษ สั่งของออนไลน์อย่างเดียวในแต่ละวันจะมีคนมาส่งพัสดุไม่ต่ำกว่า5 คนค่ะ เงินสะพัดมาก พอเล่นไปได้สักพัก หนูก็เริ่มเสียแล้วก็เสียทุกวันเริ่มหงุดหงิด กำไรเริ่มหายเริ่มลด ปั่นก็แล้วซื้อก็แล้ว ยังไม่เข้า แล้วก็ได้เติมเงินเข้าไปเรื่อยๆ จนวันนั้นเสียไป 100,000 บาท เล่นทั้งวัน ขาดทุนทุกรอบ วันต่อมา หนูเริ่มเติมเข้าไปเล่นใหม่ โดยเติมเข้าไปอีก 5,000 บาท ปั่นไม่ถึงชั่วโมงหมด แล้วก็เติมเข้าไปใหม่อีก 5,000 บาท ครึ่งชั่วโมงหมด เริ่มหัวร้อนใจร้อนเติมเข้าไปอีก 15,000 บาท ปั่นเบสละ100 บาทไปเลย สรุปเสียค่ะ ไม่ยอม เติมเงินเข้าไปใหม่อีก 4,000 บาท รอบนี้ปรับเบสขึ้นคือเบสละ500 บาท ตอนนั้นได้กำไรมาที่ 62,000 บาท กำไรในรอบสุดท้าย 22,000 บาท แต่ถ้านับจริงๆก็ขาดทุนอยู่แค่หลักพันค่ะ หนูไม่ถอนค่ะวัดใจซื้อฟีเจอร์เลยค่ะคือซื้อเกือบหมื่นค่ะโอ้โห ถือว่า ใจใหญ่นะครับ ซื้อครั้งแรกขาดทุน 4,000 กว่าบาทค่ะและก็ซื้อครั้งที่2และมันก็แจกแตกมาจริงๆค่ะได้มา 460,000 กว่าบาท สุดยอดนะครับทุกคน ทุกคนเคยเล่นได้เยอะขนาดนี้ไหม คือดีใจมากค่ะได้กำไรและทุนกลับมาคืนหมด หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาหนูก็ได้เริ่มเล่นเบสหนักๆคือหลักร้อยและตามด้วยซื้อฟีเจอร์หลักหมื่นวงเล็บถ้ามีกำไร แล้วก็เล่นได้กำไรเกือบทุกวันวันละ 15,000 ถึง 20,000 บาท เขามีทุนเยอะครับ เขามีทุนเป็นหลัก 4-5 แสนหรือหลักล้านเนี่ย เขาสามารถตามกลับมาได้ในช่วงที่มันกำลังแจกให้อยู่นะครับ บางวันก็ได้ถึง 40,000 บาทมันก็มีเสียนะพี่แต่หนูก็ตามกลับมาได้หมดเพราะทุนหนาค่ะนั่นแหละอย่างที่ผมบอกอ่ะ คือเขามีทุน เฉลี่ยแล้วในแต่ละเดือนคือตั้งแต่เดือน พฤษภาคมปี65ไปจนถึงเดือนธันวาคมปี65หนูได้กำไรจากการปั่นสล็อตประมาณ5 ล้านกว่าบาท หนูดีใจมาก คือผมเห็นยอดเงินเข้านะครับประมาณนั้นแหละ5 ถึง 6 ล้านอะ รายได้ ปีต่อปีของเขานะครับ สุดยอดเลยเพราะว่ามันมียอดเงินน่ะ ที่ เข้ามาในบัญชีนะครับ สุดยอดเลยนะครับทุกคน ทุกคนเลิกไหม ถามใจตัวเองดู แต่สำหรับน้องผู้หญิงคนนี้ไม่เลิกครับ ต่อเลยนะครับทุกคนพอเข้าต้นปี 2566 ก็ได้ถอนเงินที่ได้กำไรจากการปั่นสล็อตมา3 ล้านบาท ซื้อทอง10 บาท ในตอนนั้นก็คือ 300,000 กว่านะครับปล่อยเงินกู้1 ล้านซื้อรถกระบะเงินสดอีก 900,000 กว่า ที่เหลือก็ไว้ใช้ แล้วก็ให้ลูกค่ะ พี่ออฟเงินที่หนูได้จากสล็อตแฟนหนูก็รู้นะคะแต่เขาไม่พูดอะไร เขาแค่พูดว่าเล่นได้ก็ดีแล้ว ได้แล้วต้องรู้จักเลิก ในตอนนั้นหนูมั่นใจในตัวเองมากใจใหญ่ชีวิตดูดีมากและหนูก็ได้เติมเล่นมาโดยตลอด แฟนก็รู้ด้วยนะครับ อ่ะว่ากันไปนะครับต่อเลยนะครับ และก็บวกมาเรื่อยจนในเดือนเมษายน66ได้มาอีก1 ล้านบาท สุดยอดเลยนะครับ คือสะสมมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะรวมของเก่าอีก2 ล้านกว่าก็เป็น3 ล้านกว่ารอบนี้หนูไม่ได้ ถอนเงินออกมาแล้วค่ะค้างไว้ในยูท 100,000 บาท ก็คือไม่ได้ถอนหมดนะครับ ถอนมาไว้ประมาณ 900,000 บาทแล้วก็เล่นเรื่อยๆเริ่มติดหนัก คือเล่นทุกวันค่ะ พอเข้าเดือนตุลาคมประมาณวันที่ 18 หนูเติมเงินเข้าไปเล่นปกติปั่นยังไงก็ไม่เข้า ซื้อฟีเจอร์ก็ขาดทุนบางตาหนูซื้อฟีเจอร์หลักหมื่นได้89 บาทค่ะพี่อ๊อฟ บ้าไปแล้วหรือไม่ก็42 บาท ใช่ครับ น้องได้ส่งหลักฐานให้ผมดูตอนนั้นซื้อประมาณ 40,000 ถึง 50,000 กว่าบาทฟีเจอร์นะ ได้42 บาทนะครับ ในจำนวนหมุน10 รอบ สุดยอดเลยนะครับทุกคนยังไม่ถึง100เลย ลงทุนหลัก ครึ่งแสน แต่ได้42 บาทนะครับ ต่อเลยครับเจอกับตัวมาแล้วหนูหัวร้อนมากโมโหมาก เดิมพันแบบไม่ยั้ง ปั่นเบส ละ 1,000 บาท 1,500 บาท 2,000 บาท scatter ไม่มาเลยรางวัล mega ก็ไม่มา เงียบ เฉพาะวันนี้วันเดียวรวมปั่นกับรวมซื้อ หมดไป 500,000 พอดีค่ะ เครียดมากค่ะเสียดายเงินที่เสียไปเงียบไม่คุยกับใครเศร้าค่ะ พอวันรุ่งขึ้น เริ่มเติมเล่นตั้งแต่เช้ายิ่งเล่นก็ยิ่งใจร้อน โดนมันกินเรื่อยๆแค่ครึ่งวันหนูโดนไป 250,000 แล้วค่ะ ไม่ยอมค่ะเล่นต่อตกเย็นก็โดนไปอีก 250,000 รวมเป็น 500,000 ละ เศร้าค่ะบอกกับตัวเองเสมอว่าจะเลิกแล้วไม่เติมแล้วกลัวหมดเยอะ ผ่านมาได้3 วันนะครับ ก็อดใจไม่ได้เติมเข้าไปเล่นเรื่อยๆยิ่งเล่นก็ยิ่งเสีย เสียทุกวันโดนวันละ 300,000 ค่ะ วันละ 300,000 พวกเราหาเงินเดือนหนึ่งอะ หรือไม่2 เดือนอะถึง 300,000 หรือเปล่า นี่แหละครับ คนมันเคยได้ ต่อเลยนะครับห้ามใจตัวเองไม่อยู่แล้วผีพนันเข้าสิงต้องเล่นทุกวันแล้วในแต่ละเดือนหนูหมดเดือนละ1 ล้านบาท เห็นหลักฐานแล้วนะครับ บางเดือนล้านกว่านะครับ จนเข้าเดือนมกราคมปี2567 3 เดือนที่ผ่านมาไล่ตั้งแต่ตุลาถึงมกราเสีย4 ล้านกว่าครับ สุดยอดเลยนะครับ หนูก็ได้สัญญากับตัวเองว่า ปีใหม่นี้จะขอเลิกพนันเพื่อครอบครัวค่ะแต่สุดท้ายหนูก็กลับไปเล่นอีกค่ะ หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ รอบนี้หนักเลย คือเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มาเลย เล่นทุกวันทั้งปั่นทั้งซื้อฟีเจอร์ขาดทุนตลอด หยุดไม่อยู่ เติมเข้าไปเรื่อยๆยิ่งเล่นยิ่งโมโห เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เดือนเดียวเสียไป2 ล้านกว่าๆค่ะ ด้วยความที่ว่าเงินยังมีอยู่ในบัญชี ในเดือนมีนาคมหนูก็เติมเล่นทุกๆวันได้บ้างเสียบ้างแต่ยังไงก็ขาดทุนอยู่ดีแล้วเดือนนี้ก็เสียไปอีก2 ล้านเกือบ3 ล้าน สุดยอดนะครับทุกคนจนเงินเก็บในบัญชีที่เคยมี6ล้านกว่าๆตอนนี้เหลืออยู่700,000กว่าบาท เหมือนจะคิดได้ค่ะเพราะใจมันอยาก ได้อยู่ก็เติมเข้าไปเล่น เงิน700,000 บาทหนูเล่น3วันหมดค่ะ ใจใหญ่มากครับเพราะน้องปั่นเบสละพันนะครับ เบสละ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับ สุดยอดมากครับ แล้วช่วงเดือนพฤษภาคมก็ได้เอารถที่เคยได้กำไรจากสล็อตไปเข้าไฟแนนซ์ได้เงินมา 385,000 และขายทองอีก10 บาทได้ประมาณ 300,000 กว่าๆรวมเกือบเกือบ 700,000 หนูเล่น เดือนเดียวหมด เข้าเดือนมิถุนายนได้เอาที่ ไปจำนองกับธนาคารได้เงินมา1,200,000 บาทนะครับ น้องเอาที่ไปจำนองธนาคาร หนูทั้งปั่นทั้งซื้อสุดท้ายก็หมดครับพี่ เล่นจนหมดนะครับ เพราะตัวเองเคยได้เยอะนะครับ ต่อนะครับหลังจากนั้นมา ก็ได้เริ่มนำเล่มรถของตัวเองไปเข้าไฟแนนซ์ค่ะรถใหญ่2คันมอเตอร์ไซค์1คันได้เงินมาเกือบ 300,000 เอามาปั่นสล็อตจนหมด นี่แหละครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับผมอยากให้ทุกคนฟัง เมื่อผีพนันมันเข้าสิง แล้วติดพนันอ่ะ มีบ้านหมดบ้านมีรถหมดรถจริงๆครับ มันหยุดไม่อยู่หรอก ด้วยอายุที่มันยังพอไปได้แล้วยังแรงอยู่ แล้วสิ่งของที่มันสามารถ เปลี่ยนแปลงเป็นเงิน มันยังพอมีอยู่ ให้เราหาได้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ต่อเลยนะครับ และในเดือนกรกฎาคมขโมยเงินแฟนของตัวเองอีก 500,000 บาทนะครับ เอาไปปั่นสล็อตเล่น15วันหมดค่ะพอหมดแล้วก็เครียด แต่ใจก็ยังอยากตามทุนคืนยังไม่ยอมหยุดเสียดายเงินที่เสียไปและในเดือนสิงหาก็ได้โทรศัพท์ไปยืมญาติ คนที่นับถือ มากนะครับในตอนนั้นมา 700,000 บาท เงินที่ได้มาก็เอามาเล่นสล็อตจนหมด เนี่ยเฉพาะเงินยืมเข้ามากับขโมยเงินแฟนนี่ก็ 1.2 ล้านแล้ว เงิน 1.2 ล้านเนี่ย เคยมีอยู่ในบัญชีของพวกเราไหมครับ ถ้าเอาไปซื้ออะไรอย่างอื่นนะได้เยอะมากแต่ถ้าเล่นพนันนะครับเหมือนเงินแค่ 17,000 บาทนะครับ หรือ 12,000 บาทไอ้ 1.2 ล้านอ่ะ ต่อเลยนะครับ และในครั้งล่าสุดเลยได้เอาที่ อีกบางส่วนไปจำนองกับธนาคารได้เงินมา 900,000 บาท ก็เอามาเล่นสล็อตจนหมด และ หนูก็แทบเป็นบ้า พูดคนเดียวแทบ เก็บอารมณ์ไม่อยู่ สติหลุดร้องไห้ เป็นแบบนี้อยู่ประมาณ3 วัน สุดท้ายหนูก็สารภาพกับคนในครอบครัวค่ะ แฟนหนูแทบเป็นลมค่ะ ลูกๆก็ร้องไห้ พ่อกับแม่ก็ร้องไห้ เขาว่าหนูทำตัวไม่ดีเล่นพนันจนไม่เหลืออะไรเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะแยะไปหมด รวมๆที่หนูเสียจากสล็อตก็ประมาณ ติ๊กตอกติ๊กตอก10 ล้านกว่าๆค่ะ ถ้ารวมได้กำไรด้วย ก็อยู่ที่ประมาณ15 ล้านกว่าๆค่ะ ตอนนี้หนูก็ฟังคลิปของพี่ทุกวันค่ะ พอทำใจได้บ้าง แฟนก็เริ่มคุยด้วยบ้างแล้วจากเมื่อก่อนไม่ถามถึงเลย พ่อกับแม่ก็เริ่มคุยด้วยแล้วเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาบ้างค่ะตอนนี้หนูก็ประคองธุรกิจไปก่อนเอาตรงนั้นมาจ่ายตรงนี้โปะไปก่อน ทางครอบครัวก็เริ่มมาช่วยเหลือบ้างค่ะมันเป็นเพราะหนูเพียงคนเดียว ที่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ขอบคุณพี่ออฟมากนะคะที่รับฟังเรื่องราวของหนู หวังว่าเรื่องราวของหนูคงเตือนสติ ใครหลายๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน หนักไหม อันนี้คือของจริงเลยนะครับ ผมเองก็เห็นหลักฐาน เห็นเกมที่น้องเล่น เห็นยอด ถอนในแต่ละวัน ในตอนที่ได้กำไรนะ โอ้โหบางทีผมเห็น สล็อต มันแตกมาประมาณ 300,000 ถึง 400,000 น้องเบสละ 1,500 นะครับ ใจใหญ่มากครับ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ สู้ต่อไป เดี๋ยว เรามาดูแนวทาง ที่จะต้องแก้ไขนะครับสำหรับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับ น้องสวย อายุ 42 ปี ยังต้องชนความเสียหาย ได้อีก 6 ปีนะครับ จนถึง 48 ตามหลักวิชาการที่เขาวางเอาไว้นะครับ ตอนนี้กำลังหมดใหม่ๆมันก็จะมองเห็นโทษของการพนันความเสียหาย แต่เมื่อเวลามันผ่านไปคือเริ่มมีเงินในบัญชีและมีเวลาว่างเยอะ มันก็จะมีอาการอยากเล่นอยากเติมอยากค้นหาอยากรู้จัก แต่จำเอาไว้นะครับ มันจะต้องมีสักวัน ที่เราจะต้องเผลอใจไปเล่นจนได้ พอเล่นแล้วก็เกิดความมัน ยิ่งถ้าเล่นได้กำไรด้วยยิ่งมีภาพจำยิ่งมีความฮึกเหิมอยากจะสู้ตลอดเวลา พอเล่นไปนานๆสุดท้ายก็ต้องหมดถ้ายอมก็ดีไป แต่ถ้าไม่ยอมก็ไปกู้มาวงจรแห่งการพนันกับคนเล่นมันก็เป็นอย่างนี้ ออกมารูปแบบนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาคนมาจัดการเรื่องเงินทองครับ ห้ามมีเงินไว้กับตัวเองเด็ดขาด ผูกบัญชีร่วมไว้กับแฟนหรือใครก็ได้ถ้าในแต่ละวัน มีการโอนออกจากบัญชีเราจะต้องแจ้งที่มาได้ โอนให้ใครอยู่ที่ไหนชื่ออะไรทำงานอะไร มันเป็นการคุมประพฤตินิสัยคนเล่นพนัน โดยใช้คนมาจัดการแทนเทคโนโลยี ใช้เงินจำนวนจำกัดในแต่ละวันคุมประพฤติไปก่อน ถ้าการเวลามันผ่านไปจิตใจของเราก็จะเริ่มดีขึ้นเย็นลงแล้วก็จะเริ่มมีสติ รักคนในครอบครัวมากขึ้น อาการอยากฝากอยากเล่นอยากเติม ก็จะเริ่มลด แล้วค่อยๆหายไปและในที่สุดเราก็จะเลิกพนันได้เองครับผม นี่คือแนวทางที่ผมสอนน้องนะครับให้น้องนำไปปฏิบัติตาม ใครหมดหลักแสน ถอยไป ใครหมดหลักล้านต้นๆ ถอยไป นี่คือระดับ10 ล้านขึ้นเลยนะครับ น้องมีความคิดอยากจะเอาวันละ1,000 2,000เท่านั้นเอง แต่ทำไมถึงหมด เยอะขนาดนี้ได้ ทุกคนไม่ต้องให้ผมเล่านะ ทุกคนฟังเรื่องราวของน้องแล้วอะ จากน้อยไปหามากเลยนะครับ มันเป็นอย่างที่ผมพูด หมดทุกอย่าง เอาวันละ100 200ไม่มีจริงครับ พี่อ๊อฟผมมีสติในการเล่น พี่อ๊อฟผมมีระบบ ในการจัดการเรื่องเงินที่ดี ผมตั้งเป้าไว้ที่ 1,000 บาท จะได้จะเสีย อยู่ที่เท่านี้ผมจะไม่เติมอีก จริงไหมล่ะ ผมถามทุกคนว่ามันจริงไหม ถ้ามันไม่จริง ก็เลิกนะครับ ทุกคนก็รู้นะ เล่นไปเล่นมานะมันทุกคน คุณเล่นได้กำไรแล้วถอนน่ะ ผมไม่ว่าคุณหรอก อย่างน้อยคุณก็ได้เงินจากการ ถอนน่ะ หรือกำไรอ่ะมาซื้ออะไรกิน เดิน กินไอติม หรือซื้อเบียร์ลีโอมากิน มันก็มีประโยชน์ แต่ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณเล่นไปนานๆนะมันติด แล้วมันไม่ถอนเนี่ย พี่ออฟเมื่อก่อนผมเคยได้ 10,000ผมเคยได้100,000ไอ้คำว่าเคยอ่ะแล้วณปัจจุบันน่ะ ผมมีหนี้ครับ ผมเป็นหนี้จากสล็อตผมเป็นหนี้จากบาคาร่า เป็นแสนเป็นล้านเลย เพราะฉะนั้น ตัดความเคยออกแล้วก็มาอยู่กับความจริงนะครับ ความจริงอ่ะณปัจจุบันเราเล่นไปเราก็ไม่ได้อะไร มีแต่หนี้แต่สิน เนี่ยผมมาบ้านอย่างเงี้ย ผมไปเดินโลตัสเนี่ยผมเจอเด็กน้อยปั่นสล็อตเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ก็คือ น้องๆในบริษัทในโรงงานนะครับเพราะว่าบ้านผมมีโรงงานเย็บผ้าอยู่ คุณเชื่อไหมเดิน8คนมีคนเล่น4คน ช่องออฟผู้พิชิตอุปสรรคเนี่ย เงียบกริบเลย ช่องของผมอะถูกแชร์ อาจจะอยู่แถวชลบุรีระยองเยอะสมุทรปราการเยอะ แต่แถวบ้านอะไม่ค่อยมีใครติดตามผมเลยนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆรู้แค่ไม่กี่คน รู้ไปก็แค่นั้นน่ะ ช่องพี่ออฟไม่ได้เงินเนี่ย สล็อตมันได้เงินน่ะ ถูกตามความคิดของพวกน้องๆเหมือนกันว่ะ ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไปก่อน วันพระไม่ได้มีวันเดียว เดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะ คนก็จะต้องมาบ้านผมเยอะอย่างแน่นอน เพราะคนเล่นพนันไปนานๆหรือติดพนันหนักๆเอาเอง ไม่รอดหรอก เพราะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้จะเอาตัวเองออกมายังไง เครียดไปหาหมอแล้วดีขึ้นไหม หมอไม่ได้ติดพนันนะครับ เขา แค่ให้คำแนะนำจากคุณ ให้คำแนะนำกับคุณ ว่าคุณจะต้องทำกิจกรรมนะ อยู่ห่างจากมัน คุณได้รับคำพูดนี้มาแล้วก็ได้ยามาก็ เหมือนจะดีขึ้น พอผ่านไป3 วัน มันก็เครียดอีกเพราะหนี้สินมันยังอยู่ในหัว แต่ถ้าคุณคุยกับผมนะครับ ถ้าด่าได้ผมด่าเลย คุยกระแทกใจคุณเลย ถ้าคุณยังไม่หมด ถ้าคุณยังอยากได้ ถ้าคุณยังไม่เลิกคุณก็เล่นต่อไป เอาให้มันหมดจริงๆ ไม่เหลืออะไรจริงๆไม่มีกินจริงๆอ่ะค่อยมาคุยกับผม นั่นแหละมันจะได้คุยกันง่ายขึ้น มันหมดแล้วไอ้หนู มันควรต้องพอแล้ว สล็อตเองก็ได้รางวัลเมกะมาเยอะแล้ว เองเห็นมาทุกอย่าง มันแตกเต็มจอเองก็เห็นมาหมดแล้ว บาคาร่าเองก็ได้เคยได้9หลัง เคยได้มาแล้วหลายแสน แต่วันนี้เองได้อะไรจากมันบ้าง ของทุกอย่างมันอยู่กับเองไหม มันก็เป็นเลขศูนย์ทั้งหมดศูนย์เส้นทุกอย่าง สูญเสียอนาคต เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องเลิกครับ ถ้าคุยกับคนที่หมดคุยกับคนที่ตันเนี่ยมันง่ายมาก แต่ถ้าคุยกับคนน่ะ ครึ่งบกครึ่งน้ำ ครึ่งเลิกครึ่งเล่นน่ะคุยยากนะครับ คุยวันนี้3 วันไปเล่น อีก3 วันก็มาคุยกับผม วนเวียนไปวนเวียนมา อยู่อย่างนี้แหละ บางคนก็เลิกได้6 เดือนกลับไปเล่นใหม่ แล้วก็ไลน์มาหาผมบ่อยมากนะครับ เพราะเกิดความโลภ มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับทุกคน การพนันน่ะถ้ามันจะเลิกนะมันเลิกไม่ยากหรอกมันอยู่ที่ใจของเราพฤติกรรมของเรา ว่าในแต่ละวันน่ะ เราทำอะไรบ้าง เราโลภไหมเราอยากได้ไหมเราหงุดหงิดหรือเปล่า ถ้าเราไปหากิจกรรมทำไปกินนู่นกินนี่ไปคุยกับเพื่อน เอาเวลาดีมาฆ่าเวลาเสียทุกอย่างมันก็จบเลิกพนันวันต่อวัน ถ้าอยากเล่นก็ค่อยไปเล่นพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่เล่นพนันก็ได้ ง่ายๆ ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ สู้ต่อไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน พื้นที่ไหน ขอให้คุณพยายามนำวิธีของผมไปปฏิบัติตามนะครับ เลิกให้มันจริงอย่าสักว่านะครับ บางคนเลิกได้3 วันแล้วกลับไปเล่นใหม่อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ คิดถึงครอบครัวให้มากนะครับ คิดถึงพ่อแม่ของเรา เล่นไปนานๆยังไงมันก็ต้องหมดเราสู้มันไม่ได้หรอกมันเป็น AI เราเป็นคนนะครับ เรามีความเจ็บช้ำเสียใจ ผมเอง พยายามมา พัฒนาระบบให้คุณแล้วนะครับ พาคุณ เดินออกมาแล้ว อย่ากลับไปเล่นใหม่ แต่ AI อ่ะ ถ้าระบบมันล่ม มันแค่ ปิดปรับปรุงระบบ พอระบบมันดีขึ้นมันก็เดินหน้ากินคุณแบบออนไลน์นะครับ เอาจนคุณไม่เหลืออะไรนะครับผม โอเคนั้นผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ